เจริญสุข บรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้เราก็มาพบกันต่อ พบกันต่ออีก เป็นปกติแล้วนะ อย่ารีบเบื่อกัน ถึงยังไงก็พบเจอกันอย่างนี้ถ้าหากว่ามีล้มหายตายจากกันไปเสียก่อนนะ <laughs> เออถ้าล้มหายตายจากไปแล้วก็ อย่าอย่าลืมนึกถึงกันบ้างทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กันบ้างนะไม่ว่าใครแล้วนะอืม ใครที่คิดถึงกันก็ ทำบุญส่วนอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กันบ้าง <laughs> ทุกๆคนนั่นแหละนะ ทุกๆคนเหมือนอย่างก็จอเอียงๆอ่า อ่า จอเอียงหรือสายตาเราเอียงก็ไม่รู้นะ อ่าเดี๋ยวนี้สายตานี่ก็ ไปตามวัยแล้วเนาะ สั้นบ้างเอียงบ้าง ตะแคงบ้าง <laughs> ก็ คุยกันถึงเรื่อง อ่าอะไรนะเมื่ออะไรนะเมื่อวานนี้พูดเรื่องอะไรนะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย สไตล์ของเรืองชัย <laughs> ไม่ได้จดไม่ได้มีทีมงาน ทำข้อมูลให้ ก็อยู่องค์เดียวก็อาศัยความรู้เดิมๆนั่นแหละนะ อาศัยความรู้เดิมๆที่มีพื้นฐานมาก่อนแล้วนั่นแหละ เอามาพูดมาคุยได้ถ้าคนไม่มีความรู้เดิมไม่มีพื้นฐานนี่ก็พูด พูดได้ยาก หรืออาจจะพูดได้ดีด้วยซ้ำไป เพราะว่า ศิลปะการพูดเอ่ย วาทะโวหารเอ่ย เขาจะมีนะสำหรับสำหรับผู้ที่ มีพรสวรรค์ทางด้านการพูด แต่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 อาตมานี่รู้สึกว่าพรสวรรค์ทางด้านการพูดนี่จะ มีน้อย <laughs> มีเหมือนกัน แต่มีน้อยนะ <laughs> มีน้อยมาก เอ้ย อ่า อุตส่าห์คุยเกริ่นเพื่อจะนึกถึงเรื่องเมื่อวานนี้พูดเรื่องอะไรเนาะ เอาเอาคราวนี้เอาเป็นว่า อะไรนะธรรมะอะไร ที่จะใช้เป็นพลัง พลังก็คือ เรี่ยวแรงกำลังนี่แหละนะ พละก็คือ ไม่ใช่พละแบบ ที่ โรงเรียนเขาสอนวิชาพละอะไรอย่างนี้นะมันก็น่าจะได้เหมือนกันนะเพราะมันต้องใช้กำลัง ต้องใช้ออกกำลังกาย อันนี้พละห้าของ ในทางธรรมนี้ก็ มีอยู่ห้าประการด้วยกัน ที่จะช่วยเป็นธรรมที่ช่วยส่งเสริม ให้เรา ประสบผลสำเร็จ ประสบผลสำเร็จก็แล้วกัน ก็มี ศรัทธา วิริยะ สติสมาธิและก็ปัญญานะ ห้าอย่างเนี่ยเป็นเครื่องเกื้อเกื้อกูลเกื้อหนุน ให้เราเนี่ยได้กระทำ สิ่งประสงค์ให้ได้สำเร็จ อย่างเช่นศรัทธาเนี่ยความรักความชอบความเชื่อ ความรักความชอบความเชื่อ อ่ะ ไม่ต้องย้อนไปไกล เอาแค่สมัยเป็นหนุ่มเป็นสาวเนาะ <laughs> หนุ่มชอบสาวเงี้ยนะ เวลาหนุ่มชอบสาวไปหาสาวเจ้าเนี่ย สาวเจ้างอนหรือว่าด่าว่าอะไรก็ยังชอบ <laughs> เพราะชอบก็แล้วนี่ <laughs> เขาจะว่าจะด่ายังไงก็ยังชอบเนี่ยเนี่ย ก็มีความพยายามแหละวิริยะที่จะต้อง พิชิตจิตใจของเธอให้ได้นี่ <laughs> พิชิตจิตใจของเธอให้ได้ทำยังไงก็ได้นี่ นี่คือวิริยะนะ หรือการเล่าเรียนศึกษา ก็ต้องมีความวิริยะเหมือนกัน ถ้าไม่มีวิริยะเนี่ยโอ้ยออกกลางคัน ไม่ทนทูซีอยู่หรอกก็ต้องมีอาศัยความวิริยะ แม้แต่ พระภิกษุ สามเณร ก็ต้องมีความวิริยะอดทน อดทนในสิ่งยั่วยุยั่วเย้าต่างๆอดทนต่อ ความหิวอดทนต่อความเป็นอิสระ แบบทางโลกเนี่ยนะ ทางโลกเขาทำอะไรได้หลายๆอย่างไม่มีกรอบ ถ้าหากว่าไม่ผิดกฎหมาย <laughs> ถ้าผิดกฎหมาย มันก็ ต้องถูกทำโทษเขาก็มีกรอบของเขาเหมือนกันนะมันจะว่าไม่มีกรอบ ฆราวาสเขาก็มีกรอบเหมือนกันเออ ลืมลืมนึกไปว่าเรามีกฎหมายเป็นเครื่อง อ่า ป้องกันภัย ให้กับ ประชากรของประเทศนั้นๆ อ้าว วิริยะศรัทธาวิริยะแล้ว อะไรอีกต่อไปอ่ะอืมขนจมูกว่าแล้วอะไรมันขยิกขยิกอยู่ตรงนี้จัง <laughs> ขออภัย <laughs> ขออภัยด้วย อ่าแล้วก็ ศรัทธาวิริยะ สตินะสตินี่ต้องมา สติก็ต้องมี ทำอะไรก็ต้องประกอบด้วยสติ นะ ถ้าหากว่าขาดสติแล้ว มันก็จะ อืม งานก็จะไม่ดีออกมาไม่ดีก็แล้วกันเนาะ อ่า อย่างเช่นการวาดรูปต้องใช้สติ ต้องใช้สติระลึกให้นึกถึงภาพนั้นได้ก่อน ว่าภาพนั้นเป็นอย่างไร แล้วก็ค่อยๆลากเส้นไปตามที่ลึกระลึกนึกขึ้นได้ว่าเส้นมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ว่ารูปร่างเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น เนี่ยสติคือความระลึกได้ มันก็อยู่คู่กับสัมปชัญญะนะสติกับสัมปชัญญะก็คู่กันนะ แยกจากกันไม่ได้เหมือนกับมือซ้ายมือขวาอะไรอย่างนี้เปล่านะ ต้องช่วยกันนะต้องคอยช่วยกัน สติแล้ว สมาธินี่ก็สำคัญเลยนะ สติสมาธิ สำคัญครบหรือยังเนี่ย วิ ศรัทธาวิริยะ สติสมาธิอ๋อยังอีกอันหนึ่งคือปัญญา ทั้งสามทั้งห้าประการนี้เป็นสิ่งที่เกื้อกูล ช่วย ในสิ่งที่เราจะ กระทำ กิจการใดๆก็แล้วแต่ ต้องเกิดด้วยศรัทธาต้องเกิดด้วยความรักความชอบ เอาแปดนาทีเข้าไปแล้ววันนี้ก็ ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร